เมื่อคิดจะลงทุน Forex ทำไมต้องเป็น LP Trade 1. การซื้อขาย FX ที่เหนือกว่า การเข้าถึงตลาดโดยตรง การประมวลผลโดยตรง และเครือข่ายการสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์ รับประกันได้ 100% ว่าเร็วกว่า ปลอดภัยกว่า และเชื่อถือได้ ข้อ 2 เทคโนโลยีที่ดีที่สุด ในระดับเดียวกัน การดำเนินการคำสั่งที่รวดเร็วเป็นพิเศษ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยของเราทำให้มั่นใจได้กว่า 99.99% ของคำสั่งมาตรฐาน ดำเนินการภายในเวลาไม่กี่มิลลิวินาที และทำให้การเข้าสู่ตลาด เป็นเรื่องง่าย ด้วยการซื้อขายแบบคลิกเดียว ข้อ 3 ความลึกของตลาด อัตราสกุลเงิน ระดับ 2 ให้ความโปร่งใสอย่างสมบูรณ์ โดยแสดง อัตราการเสนอราคา และเสนอขาย ตามเวลาจริง และแสดงจำนวนสภาพคล่องที่มีสำหรับแต่ละรายการ ข้อ 4 ความปลอดภัยของเงินทุนลูกค้า ระบบการจัดการความเสี่ยง ที่แข็งแกร่งของเราทำงานเพื่อให้ลูกค้า มีสภาพแวดล้อมการซื้อขาย ที่ปลอดภัยที่สุดใน Forex ข้อ 5 ฝ่ายบริการลูกค้า ในพื้นที่ 1 อุปสรรคหลักของการสื่อสาร ก็คือภาษา ฝ่ายบริการที่เชี่ยวชาญของเรา จะบริการคุณ ด้วยภาษาของคุณ ตลอดการซื้อขายของคุณ ข้อ 6 ฝากและถอนเงินอย่างรวดเร็ว ด้วยทีมสนับสนุนมืออาชีพ และเครือข่ายที่เหนือกว่า ระบบการฝากและถอนเงินของคุณ จะต้องดำเนินการอย่างปลอดภัย 100% และรวดเร็ว